ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ ไอวะ วันนี้เราอยู่ในรายการดูรูปล้อเลียน ผมเอง ใช่ ผมโดนเลยเป็นโจ๊กเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เริ่มเลย อันนั้นเผื่อใครไม่เก็ตก็ เนี่ย นั่นแหละ แต่เปิดมารูปแรกก็ระยำแล้ว สาบานว่านี่คืออินเดีย แต่นั่นคือโรตีที่สุขอนามัยเต็มร้อย วัด อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย ได้เวลาตั้งชื่อแต่ตัวแล้ว รัตตาตุยจมูกยาว รัตตาตุยชินโซนิก รัตตาตุยซิกมา และก็มิกกี้เมาส์ เอ้า นี่มันเอลซ่านี่นา ด้านบนก็ปกติ แต่ด้านล่างก็ เอียงวะ ช่วยกูด้วย กูโดนใบพัด จากที่ผมไปศึกษามา บิวมันคือน้ำมันจริงๆ และนี่คือผมหลังจากสอบนะฮะ ก็ประมาณนี้ มา เดี๋ยวผมพากย์ไทยให้ฟัง แกมันไร้ค่า ไม่มีใครคบ ไม่มีใครคบเป็นแฟน
ด่ากูหาพ่อ
และนี่คือผมตอนไปถอนฟัน ศึกการต่อสู้ระหว่างดีเทนเนอร์แอสโตทอยเลตกับจีเก สมมุติว่าผมเจอตัวผมที่เป็นร่าง OC คือเรื่องจริง 100% แน่นอน และรูปสุดท้ายของวันนี้ จะเป็นรูปอะไรไม่ได้นอกจาก